สวัสดีครับ สวัสดียินดีเพื่อนๆพี่ๆน้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ต้าแมคโครสเมืองนะครับ Excavator นะครับนี่ คลิปนี้เราก็ต่อจากวันสองวันที่แล้วเนาะหยุดไปนานนะครับกับโกเบนะครับ เอส เค สองร้อยสิบนะครับ แอล ซี Super M เนาะวันนี้กลับมาแล้วครับ ดามุงกีออกมุงกีแล้วพี่น้องนะครับออกฟันแล้วนะครับนี่ งานลอกคลองครับแต่ง แต่งคลองเนาะนี่ฝั่งเราครับนี่แป๊บเดียวครับกับเจ้า มาร์คเอ็ก บูมยาวหกเมตรนะครับ ฟังเสียงเขาครับ นี่ น้ำมันวันละถังครับ ประมาณเนาะประมาณวันละถัง นี่เพิ่งเติมไปครับนี่ ใหญ่ครับใหญ่ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆเนาะตอนนี้ก็แต่งไปด้วยลอกคลองไปด้วยนะครับผมหลังจากที่ clearing ไปก่อนนะครับก็ใช้หกล้อตอนไป ทีนี้กลับมารอบนี้ก็ ทิ้งเขาไว้คนเดียวครับ กับบูมยาวนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลัง คนขับฟืดฟาดครับ หจกนะครับนี่ม่อนแท็กเตอร์นะครับหรือกำนันม่อนเนาะนะครับนี่คนขับมืออาชีพครับ ขับได้อย่างขับได้มันนะครับนี่ บูมยาว roller แปดตัวครับนี่ด้านบนสองรวมกันเป็นสิบครับ สองข้างก็ยี่สิบเนาะใบแท็กก็แปดสิบเซน รถก็จะใหญ่กว่าสองร้อยขึ้นมานิดๆนะครับนี่ พอดูจาก body ดูอะไรก็น่าจะใหญ่กว่าสองร้อยขึ้นมานิดๆนะครับนิดๆนิดนึงนะครับนี่ เดี๋ยวไปชมครับชมงานแต่งคลองนะครับชมด้านหลังและ ไอเสียงนี่เหมือนกับหายน้ำมันเลยเนาะ <laughs> ว่าโอ้ โอ้ อืม กวาดเลนครับไล่ระดับ โอ้ ยาวได้การนะฮะปะโท ยืดทีนึงเนี่ย ปาด <laughs> ยาวมากครับยาวโน่นตอนเรียนแล้ว โน่น กวาดปัดมาครับไล่จากที่ สูงก็เนาะไปหาที่ต่ำนะครับมันก็จะไล่ง่ายนะครับนี่ ประสบการณ์ครับ เมื่อเช้าช่างก็มาออกแอร์เมื่อกี้นะครับ ไม่เห็นฟันเนาะไปเลยนะครับให้เป็นในเรียบๆไปเลย โอ้เหม็น โอ้ ไม่ลอกนานเนาะมันเลยลำบากเนาะ มันเลยต่ำสูงมันเลยมันต้องไล่ใหม่หมดละ โอ้ ไม่ใช่น้อยเลยเนาะ มาทุกเมื่อมา
เยอะพี่ มีไม่กี่ มีนิดมีนิดเดียว แล้วก็แค่นี้
ถ้าพี่ดูนะมันจะต่ำแค่ตรงนี้อ่ะ ที่แกกวดมาเนี่ย พอหลังจากนั้นมันมันมันลึกเลย อ๋อ โอ้ เพิ่งเริ่มช่วงบ่ายครับ น่าจะวันสองวันเสร็จครับพี่น้องนะครับโอ้เลนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวคอยชมคอยติดตามครับ ดูกันไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยครับ พอไล่มาปุ๊บโอ้เลนค่อนข้างเยอะพี่น้อง เดี๋ยวให้แกตอนไปก่อนแกบอก นะครับ เดี๋ยวพี่เขาตอนไปก่อน อืม เพิ่งไล่มายังไม่ถึงไหนครับมันเยอะครับเลนดำด้วยนี่ อืม สวยครับ Mark X รุ่นแปด เอ็กซ์ เอ็ม เนาะ มากับเสียมอสครับวันนี้ โอ้มาคุมงานก่อนวันนี้ อาร์ตขี่เลน งานก็ประมาณ สี่ร้อยเมตรนะครับ สี่ร้อยห้าร้อยเมตรเนาะนะครับงานลอกคลองนะครับ สวยครับแกทำสวยมากนะครับนี่ ฟืดฟาดครับ เอ็กซ์ เอ็ม รุ่นแปดนะครับบอกว่าไปเจอสนิมเจอน้ำเค็มนะครับไปตักกิเลนแบบนี้มา อาจจะระบีหายวับครับแกบอก อืม ดันมาเรียบ เพิ่ง เดี๋ยวตอนไปก่อนครับถ้ามันเยอะเกินก็ใช้หกล้อนะครับ น่าจะเยอะจริงครับเนี่ยตอนไปแล้วครับ อืม เลนมันเยอะครับไม่ได้ลอกมานานเนาะนะครับ โอ้แต่ว่าเสียงรถเสียงอะไรเร็วแรงนะครับชอบมากกับโกเบ คันนี้นะครับถือว่าชอบมากนะครับคอยติดตามครับ คอยชมเนาะนะครับ ก็เป็นงานลอกคลองนะครับกับ Super X โอ้ไม่ใช่ Super X เอ็กซ์ เอ็ม นะพี่น้อง นะครับสองหนึ่งศูนย์ บี สองอ้อพูดผิด เอส เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี พี่น้องนะครับ โอ้ รุ่นแปดนะครับเอา ปัดเลนกันไปพี่น้องเลยนะครับตอนกันไปนะครับเดี๋ยวตอนก่อนแต่เยอะมากก็เดี๋ยวใช้หกล้อครับ เพราะว่าต้องไล่ระดับให้แห้งเนาะนะครับลูกค้าต้องการแบบนี้นะครับ ต้องไล่ไปเรื่อยนะครับผม หนทางยังยาวไกลนะครับสู้กันต่อไปเนาะ เดี๋ยวค่อยชมครับกับคลิปต่อไปเนาะคลิปหน้าเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยกับงานลอกคลองนะครับกับ โกเบ เอส เค สองศูนย์ แอล ซี เนาะ Super XM นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ